สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะพามาเบิ่งหญ้าแพงโกลาอ่อนๆ เนาะค่ะ ก็ยังบ่เป็นหญ้าแพงโกลาล้วน เพิ่งจะตัดไปได้สามสี่ตอ ยังมีหญ้าธรรมชาติปนอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าแปลงนี้หนูปลูกหญ้าแพงโกลาแบบแห้งเนาะค่ะ บ่ได้เฮ็ดเป็นแบบตมค่ะ คือปั่นแห้งแล้วก็เอาท่อนพันธุ์มาหว่าน พอหว่านแล้วก็ปั่นทับอีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้มันก็เลยบ่หนาปานใด เจ้าของเฮ็ดผู้เดียวเนาะค่ะ มันก็เลยเมื่อยแหน่จักหน่อย แต่ว่าพอเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่เนาะค่ะ มันก็เขียวงามอยู่เนาะค่ะเนาะ หญ้าแพงโกลาอ่อนๆ ค่ะ ก็ตัดไปเสริมนำแหน่ ตัดหญ้านำคันนาไปผสมนำ บ่แม่นหญ้าปลูกล้วนเนาะค่ะ เอาหญ้านำคันนาไปผสมให้งัวนำ ก็ได้หญ้าแพงโกลาสองเข่ง ก็หญ้านำตามคันนาก็สี่เข่งเนาะค่ะ คือคาบหนึ่งก็คือกินตัวละเข่งเนาะค่ะ สำหรับงัวหกตัวเนาะค่ะ คันมื้อหนึ่งได้หญ้าประมาณ 12 เข่ง หนูก็สิบ่ได้เสริมหยังเนาะค่ะ บ่ได้เสริมฮำ บ่ได้เสริมแร่ธาตุเนาะค่ะ แต่ว่าถ้ามื้อใดได้หญ้าหกเข่ง หนูก็สิมีฟางให้ แล้วก็ยามมื้อแลงก็สิมีฮำ มีฮำให้ตัวละสองถ้วย ผสมกับพรีมิกซ์ ผสมกับผงเกลือแร่เนาะค่ะ มีเสริมนำแหน่ คันมื้อใดอากาศดี ฝนบ่ตกจั่งซี้ หนูก็คือเน้นหญ้าเนาะค่ะ งัวในฟาร์มเนาะค่ะ มันสิเน้นหญ้ามากกว่า ฟางก็สิมีให้แค่ตอนเช้า คือตื่นเช้าขึ้นมาต้องให้ฟางก่อน ให้ฟางก่อนแล้วทีนี้ไปส่งเด็กน้อยโรงเรียนอิหยังเรียบร้อยแล้ว หนูถึงออกมาตัดหญ้าเข้าไปให้เพิ่นเนาะค่ะ ถึงจะได้กินหญ้าช่วงสายๆ แล้วก็สิเป็นช่วงเด็กน้อยเลิกโรงเรียนแล้ว ไปรับเด็กน้อยมาแต่โรงเรียนแล้วก็มาตัดช่วงแลงอีกหกเข่งนะคะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ